ตัวโปรแกรม Gstar นะครับรองรับไฟล์นามสกุล SVG นะครับหรือว่า Scale Vector Graphic ที่มักจะมาจากโปรแกรมกราฟิกต่างๆครับ เราสามารถเลือกที่เมนู Import จากนั้นที่ Other Format ครับ เปลี่ยนนามสกุล File of Type เป็น SVG เลือกไฟล์เข้ามาได้เลยครับ จากนั้นทำการวาง สังเกตว่ารูปที่เข้ามานั้นมักจะเป็นรูปกราฟิก ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้คำสั่ง explode ระเบิด แล้วก็ทำการสร้างเส้นนะครับ หรือรวมเส้นหรือต่อยอดการทำงานของเราได้ครับ นอกจากเปิดได้แล้วนะครับ แก้ไขได้แล้ว เรายังส่งออกไปเป็นนามสกุล SVG ได้อีกครั้งหนึ่งครับผม